สวัสดีครับมหาเชฟ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ ท่านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนอีสานบ้านนอกนะครับ ไม่เคยนั่งเครื่องบินนะครับ แล้วก็ไม่เคยมาเกาหลีเลย แต่วันนี้นะครับ เขาเข้ามาแล้วคนนั้นก็คือครูปุ๊กกี้นะครูอีสานบ้านนอกคอกนานะครับ ผมจะมาสัมภาษณ์ว่า เขาเนี่ยเดินทางมาเกาหลีครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใช้เอกสารอะไรบ้างระยะเวลาการเดินทาง เป็นยังไง แล้วก็มาปรับตัวสภาพอากาศในเกาหลีใต้เป็นยังไงบ้างนะครับ จะเรียนเชิญคุณครูปุ๊กกี้เข้ามาสัมภาษณ์นะครับ เรียนเชิญครูปุ๊กกี้เข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณครูปุ๊กกี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กกี้นะคะ เพิ่งเคยเดินทางมาเกาหลีครั้งแรก ซึ่ง เป็นการเดินทางที่ บอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ <laughs> เป็นประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆนะคะ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก แล้วก็เดินทางต่างประเทศครั้งแรกนะคะ อยากจะบอกว่า เปิดประสบการณ์มากๆนะคะ ส่วนการเดินทางมาที่เกาหลีนะคะ ก็ อันดับแรกก็คือ แต่งตัวนะคะ แต่งตัวแบบ ธรรมชาตินะคะ แบบไม่ต้องเวอร์มาก แล้วก็ เตรียมตัว เตรียมเอกสาร การเดินทางนะคะ ที่ เราคิดว่ามันจะได้ใช้นะคะ ก็เตรียมมาหมดเลย
เดี๋ยวถามคุณครูปุ๊กกี้ก่อนนะครับว่าเดินทางมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มานานหรือยัง
เดินทางมาวันที่ 28 มาถึงที่เกาหลีวันที่ 29 นะคะ
ช่วงระยะเวลาตอน กี่โมงครับมาถึงเกาหลี
มาถึงเกาหลีประมาณ 6 โมงเช้า
สภาพอากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างสภาพอากาศ
ของ อากาศหนาวมาก แตกต่างจากที่บ้านมากนะคะ ก็ก่อนขึ้นเครื่องนี่ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลย พอลงเครื่องแล้วแบบ หนาวมาก แล้วก็เตรียมเสื้อโค้ทนะคะมาด้วย แล้วก็ เราจะพูดถึงนะคะ การเตรียมเอกสารแล้วก็การ
เอกสารเขาใช้อะไรบ้างตอนมาล่าสุดนี้
ตอนอยู่บนเครื่องเขาไม่ให้กรอก เขาให้กรอกแค่ใบเดียวนะคะ มันจะมีใบเดียว เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่า
ครับ
เขาให้กรอกอะไรบ้าง แล้วพอมาถึงที่ด่านตม.คือ ตอนมาเนี่ยมีวีซ่ามานะคะ คือทำวีซ่าเข้ามา แล้วพอเขามาเห็นวีซ่าของเราเนี่ย เขาจะให้เราไปกรอกอีกใบหนึ่งนะคะ
เป็นใบ Arrival card
ก็คือ เป็นใบเล็กๆ
เขาเรียก Arrival card ใบ
มาก่อนหน้านี้ก็ศึกษามาว่าเขาให้กรอกประมาณ4ใบ แต่พอขึ้นเครื่องมาจริงๆเขาให้กรอกแค่ใบเดียวนะคะ ก็คือใบ
เราก่อนมาเนี่ยเราต้องลงทะเบียน Q-COAD ด้วยไหมเหรอ
มีการลงทะเบียน Q-COAD แล้วก็ ตอนนั้นน่ะปริ้นมาด้วยนะคะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องปริ้นมานะคะเราแค่แคปภาพในโทรศัพท์นะคะตอนที่ปุ๊กเข้ามาก็เอาโทรศัพท์ให้เขาสแกนเลยไม่ได้ใช้เอกสารตัวที่ปริ้นมานะคะก็คือ เอารูปในโทรศัพท์ยื่นให้เขาเขาก็สแกนแล้วก็ผ่านเข้ามาเลย
ครับเป็นกรณีหนึ่งถ้าเราปริ้นมามันก็ดีเผื่อโทรศัพท์เราใช้การไม่ได้เราก็ใช้ใบปริ้นนี่ก็ปริ้นมานะครับ
อ่า อ่าใช่ เราก็ปริ้นเผื่อเพราะว่าเผื่อโทรศัพท์เราแบตหมดหรือฉุกเฉินอะไรเราก็จะได้ใช้ตัวนั้นไป
เราเตรียมตัวเอกสารแล้วเอกสารอื่นๆ ไม่ต้องใช้เลย
เอกสารอะไรไม่ต้องใช้ค่ะตอนยื่นผ่านตมก็คือถือแค่พาสปอร์ตกับวีซ่าของเรา แค่นั้นเอง
ก็คือมีวีซ่าอยู่แล้วมันก็เข้าง่ายอยู่แล้วในกรณีนี้นะครับ
อ่าก็คือมีวีซ่าอยู่แล้วค่ะก็ยื่นแค่วีซ่าแล้วก็พาสปอร์ตไปแค่นั้นสองใบจริงๆค่ะเขาก็จะดู แล้วเขาก็จะถามว่าเรามีใบเล็กๆใบ เข้าเมืองเขาอ่ะ
Arrival card
อ่า
ใบเข้าประเทศ
ก็คือตอนนั้นไม่ได้กรอกนะคะอยู่บนเครื่องเขาก็ไม่ได้ให้กรอก
ใบมาถึงประเทศเขานะ แต่ก่อนนั้นเขาจะแจกอยู่บนเครื่องนะครับ กับใบที่ใบยาวๆที่เป็นใบเอกสารว่าคุณนำสิ่งของต้องห้ามมาไหมนะครับ
อยู่บนเครื่องเขาไม่ได้แจกพอไปยื่นตมเขาเลยถามว่าเรามีใบตัวนี้ไหมก็เลยบอกว่า
ก็ใบศุลกากรนะครับเขาเรียก กับอะไรไว้คาร์ด
ไม่มีเขาก็เลยให้เราไปกรอกพอเราไปกรอกเสร็จปุ๊บ มายื่นใหม่ครั้งที่สองเขาก็ ดูแค่วีซ่าของเราแล้วก็ให้เราเข้ามาเลยนะคะง่ายมาก ตอนแรกกังวลมากว่า ได้ยินมาเยอะว่าตมนี่แบบโอ้โห โหดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเรามาแบบ ถูกต้องมาแบบทำเอกสารอะไรทุกอย่างเรียบร้อยมันก็ง่ายค่ะเข้ามาง่ายมากตมไม่ถามอะไรเลยไม่ถามคำถามแม้แต่คำเดียวนะคะ ในการเข้ามา
ตอนมานี่มีคนติดตมใช่ไหมเขาก็ถาม
อ่า ตอนมานะคะเห็นคนไทยติดกันเยอะอยู่นะคะประมาณ10คนได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา มา KETA หรือเปล่าอันนี้แล้วก็
ก็คือมาท่องเที่ยวส่วนมากเขาก็จะถามอยู่แล้วเล็งถามอยู่แล้วคนที่มาแบบ
ไม่รู้ว่าเขาออก
ลงทะเบียน KETA ถามเกือบทุกคนนะครับที่มาพักหลังๆนี่ เขาบอกว่าติดเป็นร้อยติดเป็นร้อยก็เพราะว่าคุณ เขาจะมาถาม ว่าคุณมาถูกต้องไหมตามที่คุณลงทะเบียนไว้หรือเปล่านะครับลงทะเบียน KETA นะครับที่ผมถามเพื่อนๆที่เขารู้จักนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเขาสอบถามแล้วก็
แล้วก็
ถ้าตรงตามที่คุณลงทะเบียนไว้บางคนนี่ ลงทะเบียนไว้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าข้อมูล ที่มาแล้วบอกไม่ตรงกันอย่างนี้ตม.เขาก็ไม่ให้เข้าเลยนะครับ ก็คือส่งกลับทันทีเลยก็มีนะครับในเคสกรณีนี้ ที่คนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาสอบถามเรื่องการทำวีซ่ากับผมแล้วก็ถามการเข้าประเทศเกาหลีกับผมนะครับ
อ่าประมาณนั้นค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่ดูแล้วว่าเขาผ่านกันเข้ามาได้ไหมนะคะก็มีคร่าวๆแค่นี้ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมาถามเรื่องว่าเอกสารในการทำวีซ่าแล้วก็ค่าใช้จ่าย
อ่า เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องการทำวีซ่า
เพราะว่ายื่นวีซ่าเองเข้ามาเองนะครับ
ใช่ค่ะตอนที่ทำวีซ่าเข้ามานี่คือแบบดำเนินการเองทุกขั้นตอนนะคะไม่ได้จ้างเอเจนซี่ไม่ได้จ้างใครเลย
ไม่จำเป็นเลยนะครับเรื่องนี้ถ้าคุณมีข้อมูล
อยู่ที่เราศึกษาข้อมูลค่ะ
ศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปสอบถามกับสถานทูตเกาหลีนะครับ
อย่างบุ๊กเองเนี่ยก็ไม่เคยยื่นวีซ่าเลยไม่เคยยื่นไม่เคยทำไม่เคยไปไหนเลยนะคะก็ไปทำเองทุกขั้นตอนนะคะก็สามารถผ่านเข้ามาได้
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับโปรดติดตามตอนต่อไปว่าจะมาสรุป ค่าใช้จ่ายแล้วก็เอกสารที่มายื่นนะครับ ในการทำวีซ่าไม่จะเป็นท่องเที่ยวหรือวีซ่าอะไรที่คุณเข้ามาได้นะครับง่ายๆนะครับ ก็รอติดตามกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาสัมภาษณ์เอาต่อก่อนว่าถามว่า จะมาสัมภาษณ์น้องลิซ่านะครับนี่แหละครับน้องลิซ่านะครับ
อย่าพูดว่าน้องลิซ่าเลยค่ะเอาอะไรไปเหมือน
น้องลิซ่านะครับฉายาลิซ่าอีสานครับต่อก่อนเขามีช่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปพูดแบบนั้น
<laughs> แต่ก่อนเขามีช่องนะ
<laughs> อย่าไปพูดแบบนั้น
ต่อไปเขาจะมีช่อง ปุ๊กกี้สาวอีสานบ้านนอกคอกนานะมาอยู่เกาหลี
เออไว้เป็นอนาคตแล้วกัน
อย่าลืมไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับใน
เอา
TikTok นะครับชื่อ
ทิติยาเออเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันทิติยาภาษาอังกฤษ
TikTok นะ
อ่า ใช่
ปุ๊กทิติไม่ใช่ไหมที่เขียน
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เดี๋ยวขึ้นในผู้ให้ดูนะไปติดตามในช่อง TikTok
ช่องนั้นก็ยัง ช่องนั้นก็ยังไม่มีอะไรหรอกนะคะไม่มีคอนเทนต์อะไร
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงข้อมูลอะไรนะครับแต่ส่วนมากเขาจะ เน้นทำคลิปไปเกี่ยวกับการ ทำอาหารนะครับในการทำ
ทำไปเรื่อย
สินค้าออนไลน์บ้างนะครับที่ทำอยู่ที่เมืองไทยนะครับต่อไปก็จะมาใช้ชีวิตในเกาหลีใต้แล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วผมก็จะ ทำคลิปกับน้องเขาเรื่อยๆนะครับ เพราะน้องเขาน่ารักก็จะมาทำคลิปกันด้วยนะครับ
น้องเหรอ
ขอบคุณ
น้องเหรอ
จะให้เรียกพี่เหรอ ขอบคุณคุณครูปุ๊กกี้มากนะครับที่มาร่วมแจมในคลิปนี้ด้วยนะคลิปนี้นะครับ ก็ใครอยากทราบข้อมูลอะไรจากการอยู่ในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็การทำวีซ่า หรือข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นอยู่ในชีวิตเกาหลี กดติดตามช่องมหาเชฟไว้นะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านครับอยู่ดีมีอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ